สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ ตอนช่วงนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับการเปิดใช้งาน Facebook Protect กันใช่ไหมคะ คลิปนี้ปุ้ยก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในการตั้งค่าการใช้โปรแกรมการรักษาความปลอดภัยขั้นสูง เพื่อเป็นการปกป้องบัญชีของ Facebook ของเราอะค่ะ รวมถึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการป้องกันไม่ให้ Facebook ของเราโดนแฮ็กได้ง่าย สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนก็จะมีวิธีการทำง่ายๆอยู่สามขั้นตอนด้วยกัน อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook ของเราก่อนนะคะ ถ้าตัวแจ้งเตือนเมื่อกี้เขาขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ให้เราปิดไปก่อน แล้วก็ให้มาอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้ รวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตั้งค่า ก็ให้มาที่หน้าหลักตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อมาให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ค่ะ อ่า ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ ต่อมาก็มาเลือกที่การตั้งค่านะคะ หน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เพื่อนๆมาเลือกที่ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยค่ะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นหน้านี้ใช่ไหมคะ Facebook Protect ตรงนี้ค่ะ บัญชีตรงนี้ของปุ้ยปิดอยู่ใช่ไหมคะ ระบบจะบอกว่าเปิดใช้งานโปรแกรมการรักษาความปลอดภัย ขั้นสูงนี้เพื่อช่วยคุ้มครองบัญชีของคุณ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาหน้านี้ให้เรามาเลือกที่ถัดไปนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปค่ะ อ่า เรามาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ระบบจะบอกเกี่ยวกับบัญชีของเราอะค่ะว่าบัญชีของเราจะต้องแก้ไขก่อนที่จะเปิดใช้งานตัว Facebook Protect ตรงไหนมั่ง เราจะต้องทำให้ระบบของเขาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าของปุ้ยตรงนี้ยังไม่เป็นสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราจะต้องเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นค่ะตรงนี้ ก็ให้เรามาเลือกที่แก้ไขเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่เปิดใช้งาน อ่า ในส่วนนี้ให้เพื่อนๆมาเลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะเลือกวิธีการรักษาความปลอดภัยแบบไหน มีทั้งการใช้แอปยืนยันตัวตน ข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือว่าคีย์รักษาความปลอดภัยนะคะ ปุ้ยจะใช้ตัวกลางตัวนี้นะคะ ก็ติ๊กมาที่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ดำเนินการต่อค่ะ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆมาใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ ที่ต้องการจะส่ง เอส เอ็ม เอส อะค่ะ ต่อมาก็มาเลือกที่ยืนยันนะคะ ตรงนี้ ระบบจะส่งรหัสยืนยันมาให้กับเราตามที่หมายเลขที่เรากรอกไว้ใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆมาใส่หมายเลขหกหลักตรงนี้ค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่ดำเนินการต่อนะคะ อ่า ระบบจะบอกว่าเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกที่เรียบร้อยนะคะ คุณดำเนินการครบถ้วนแล้ว แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะคะ เรียบร้อยอีกรอบนึงค่ะ ระบบจะย้อนกลับมาที่ตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าระบบยังปิดอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเขาย้อนกลับมาจากที่เราตั้งเมื่อกี้ ให้เพื่อนๆย้อนออกไปก่อนนะคะ ย้อนออกไปก่อนนะคะ มาที่หน้าหลัก แล้วก็ให้มารีเฟรชสักรอบสองรอบนะคะ อ่า เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะคะ มาที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่า มาที่รหัสผ่านแล้วก็การรักษาความปลอดภัยนะคะ อ่า เราจะเห็นว่าตรงนี้เขาเปิดแล้วตามระบบที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ถึงคิวของเราในการแจ้งเตือนของระบบ Facebook อะค่ะ หรือว่าบัญชีของเพื่อนๆบางคนอาจจะมีการตั้งค่าตัวนี้ไว้แล้วระบบก็เลยไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดการใช้งาน Facebook Protect ได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ